แกรู้ป่ะฉันไม่รู้ตัวด้วยนะลองลองเสียงดังอ่ะแกรู้ป่ะจนกระทั่งวันดีคืนดีกวินทีทูวันอ่ะ
เออ
เออ
อยู่คอนโดห้องข้างฉันเว้ย
เออ
อัด story แล้วก็ส่งมา
บอกว่า
บอกว่า
หน้ากากห้องน้ำ
แฉข่าวเช้า
มากันที่ข่าวนี้ฟังแล้วฉันสะท้อนใจนะด้า
ค่ะ
ฉันสะท้อนใจตัวฉัน
ตัวเองข้างบ้านเธอจะขายบ้านหรือเปล่าเธอต้องลดเสียงการร้องเพลง
อ่ะ พาดหัวคือ
หยุดหยุด หยุดร้องเพลงนะ
สองแม่ลูกตัดใจขายบ้านถูกสุดทนเพื่อนบ้านเล่นกีตาร์ร้องเพลงเสียงดัง
เขาอยากไปเดอะวอยซ์
ซื้อบ้านแถมนักร้องไปเลยเขาประกาศขายคำประกาศคือด่วนประกาศขายบ้านแถมนักร้องฟรีเล่นกีตาร์ได้อย่างต่อเนื่องจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอย่าหาทำ
อย่าหาทำ
ถ้าจะขยันซ้อมขนาดนี้ก็เข้าประกวดไปเลยเถอะขอร้อง please นี่บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นสองห้องนอนสองห้องน้ำเนื้อที่ยี่สิบสองตารางวาเลขสองมาน้องงวดนี้วิ่งสองเนาะ
เออสองสอง
หมู่บ้านบัวทองเคหะสนใจสอบถามแล้วก็ให้เบอร์มาจ้ะ
คือเรื่องของเรื่องก็คือว่านักข่าวเขาเลยลงพื้นที่ไปถามนะคะชื่อนางสมทบแพรทองเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านอายุห้า
อืม
เออ
สิบปีเขาบอกว่าตอนนี้จะมีคนมาขอซื้อบ้านแล้วราคาล้านสี่
อืม
แต่ก็ยกเลิกไปเพราะกลัวทนฟังเสียงเพลงไม่ไหว
อืม
ถ้าเกิดว่ามีนายหน้ามาขอซื้อแล้วบวกกำไรเพิ่มก็แล้วแต่เขาละกันแต่ว่าตัวเขาอะล้านสี่อ่าขณะนี้ลูกสาวของนางสมทบนะคะบอกว่าจริงๆอะก็ไม่ไม่คิดจะไปไกล่เกลี่ยอีกแล้วเพราะคุยกันมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังทำเหมือนเดิมคิดว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่าเพื่อตัดความรำคาญเสร็จแล้วเนี่ยบ้านคู่กรณีนะคะคือนายศักดิ์สิทธิ์วิสาทอายุสี่สิบสองปีบอกว่าเมื่อเช้ามีตำรวจเข้ามา สี่ถึงห้า คนก็เลยเล่นกีตาร์ให้ดู <laughs> ตำรวจก็เลยขอให้เบาเสียงลงหน่อยตนก็ยอมรับที่ทำตามแต่ถ้าเกิดให้หยุดเล่นคงทำไม่ได้เพราะต้องซ้อมไปประกวดรายการ <laughs> The Voice
The Voice
ไว้
ที่กำลังจะมาถึง
เธอรู้ป่ะในศักดิ์สิทธิ์คนนี้บอกว่าผมเคยเอาเดซิเบลมาวัดนะครับได้แค่เจ็ดสิบเก้าเองเสียงดังที่สุดของผมอะแต่ในกฎหมายระบุว่าถ้าเกินแปดสิบถึงจะเป็นอันตราย
อืม เจ็ดสิบเก้า
แต่ผมได้เจ็ดสิบเก้านะครับผมมีเครื่องวัดของผมศักดิ์สิทธิ์บอก
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมากนะเพราะออกสื่อไปแล้วก็ได้แต่เบาเสียงลงแ
เออ
อืม
ต่ถ้าเกิดว่าข้างบ้านมาขอโทษก็พร้อมที่จะจบ
อืม
จบยังไงอ่ะ
ที่ ข้างบ้านมาขอโทษทำไมอ่ะเขาทำเสียงดังอ่ะแต่ที่ไม่จบเพราะคงทะเลาะกันหลายรอบแหละทำให้
เธอ
อื
บานปลาย
ม
รวมถึงถูกโซเชียลถล่มเละเลยพยายามคิดในแง่บวกเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงนายศักดิ์สิทธิ์บอกว่าก็เลยเล่นกีตาร์ให้ตำรวจดูพบว่าเสียงเนี่ยเจ็ดสิบเก้าเดซิเบล
ใช่เขาวัดมาแล้ว
ซึ่ง เสียงดังมันต้องเกินแปดสิบเดซิเบลขึ้นไป
เออ
อืม
หรือว่าอยากแนะนำ
เขาเล่นบ่อย
เราอยากแนะนำว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ทำห้องเก็บเสียงไหม
แปดสิบอะคือสิ่งของจราจรทั่วไป
ๆอืม
แต่มันก็ถือดังนะถ้าเสียงจราจร
ก็ดังไม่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 เอาบุนวมบุอะไรเงี้ยหน่อยปะบุรังผึ้งหน่อยปะอะปะ
บุผนัง เออ
ไม่คืออย่างนี้
มันไม่แพงนะอีอีผนังรัง
เออ
หนูว่าคือข้างบ้านอ่ะเขาอาจจะไม่รู้สึกว่ามันดังขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าพอเราจะหลับ
ผึ้งอ่ะ แต่
พอจะหลับปุ๊บ
เสียงร้องเพลง
ก็ได้แต่โทรโทรมาหาเธอ เรื่อยเปื่อยเข้าใจป่ะมันแบบมันไม่ใช่อ่ะเธอ
แกรู้ปะ เรื่องเนี้ยมันสะท้อนใจฉันมากเลยนะ
เธอเธอร้องเพลงเสียงดังไหม
แต่ก่อนอยู่คอนโดมิเนียมใช่ปะ
ใช่
เราก็คือว่า
เหมือนแล้วค่ะคิดดูดิจะจะจะเคิมจะเคิม
ทองหล่อ คอนโดย่านทองหล่อ
แกรู้ปะ
โทรโทรจะหลับจะหลับอยู่เผาในเหรอเธอเนี่ยมันไม่ใช่
คือ
แล้วออกเป็นคนร้องเพลงเสียง
อ่ะ
ตอนที่
ดังตอนอาบน้ำ
ลองเออแกแล้วไม่เราฉันไม่รู้ตัวด้วยนะลองลองลองเสียงดังอ่ะแกรู้ปะเพื่อนฉันมาหาชั้นล็อบบี้อ่ะฉันอยู่ชั้นสามใช่ปะเพื่อนขึ้นลิฟต์มาเพื่อนบอกว่าอ๋องฉันได้ยินเสียงแกร้องเพลง
เออ
ฉันไม่เชื่อนะเว้ยจนกระทั่งวันดีคืนดีกวินทีทูวันอ่ะ
เออ
เออ
อยู่คอนโดห้องข้างฉันเว้ย
เออ
เออ
อัด story แล้วก็ส่งมา
บอกว่า
บอกว่า
หน้ากากห้องน้ำ
<laughs> ไม่เธอต้องเล่าฝรั่งด้วยฝรั่งฝรั่งที่
เดี๋ยวก่อนดิ หน้ากากห้องน้ำ แล้วก็เป็นเสียงฉันร้องเพลงซึ่งชัดมาก
เออ
กวินอยู่ห้องน้ำห้องเขา
เออ
แล้วฉันอยู่ห้องน้ำห้องฉัน
เออ
เสียงคงเล็ดลอดไป
เฮ้ยแสดงว่ามันดังมัน
เออ ดังมาก
บางมากนะน่ะ
ใช่ปุ้มปุ้ยถึงขั้นบอกอ๋อนี่ไงนักร้องนำวงมะลิ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมมะ
ฝรั่งด้วยฝรั่งฝรั่งที่อยู่
เออ ฝรั่งอันอันนี้คือห้องข้างหนึ่งใช่ไหมกวินห้องข้างหนึ่งห้องอีกข้างหนึ่งเป็นฝรั่ง
อืม
เออ
ก่อนหน้านั้นก็คือและตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ไปแล้วนะเขาไม่อยู่มาหลายปีมากละไม่รู้เหตุผลเพราะฉันหรือเปล่า
เออ เออ
แต่ว่าเขาซื้อสักห้าปีที่ผ่านมาฉันขึ้นลิฟต์มากับเขาเขาก็คุยกับฉันเป็นภาษาฝรั่งซึ่งฉันก็เป็นคนกลัวฝรั่งอยู่แล้วไม่ค่อยกล้าพูดใช่ปะเขาก็ถามว่าอยู่ห้องไหนฉันบอกว่าอาจจะก็บอกเลขห้องไปเขาแบบอ้าวเขาอยู่ข้างกันเลยอย่างเงี้ยฉันก็บอกอ๋อ
อืม เออ เออ
neighbor neighbor นางก็บอกฉันว่าอ้าว you amazing
ไม่ตลอดเวลา
ฉันก็เลยบอกเขาแบบฉันก็อ๋อโอเค yes yes แล้วฉันก็เลยแล้วฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ก็เลยร้องเพลงเขาฟัง
ไม่ก็เลยบอกว่า <laughs> you can request อยากฟังเพลงไหน you can request นะบอกไอบอกไอเออแต่
ขอนะ
ตอนนี้ย้ายมาบ้านย้ายมาบ้านแล้วถามว่าการร้องเพลงลดลงไหมไม่
You can request ก็ไม่ลดยังร้องมา
ไม่ลดแต่ว่าน่าจะมีการกระจายเสียงที่ดีขึ้น
เออหน้ากากห้องน้ำคือชอบ
หน้ากากห้องน้ำ
หน้ากากห้องน้ำอ่ะ
มาก อ่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกก่อนนะคะกับหน้ากากห้องน้ำค่ะแล้วกลับมาค่ะ
แฉข่าวเช้า